ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ศาลยกคำร้องไม่อนุญาตทักษิณบินดูไบรักษาตัวพบคนสำคัญชี้มีแพทย์ในไทยดูแลอยู่แล้วนะครับก็มีข่าวออกมานะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยขออนุญาตนะครับไปที่ดูไบไปพบคนสำคัญแล้วก็ไปหาหมอนะครับที่รักษาแต่เอ๊ะถ้าจะไปหาหมอนี่คงไม่ต้องไปมั้งครับเห็นก็เห็นไปตีกอล์ฟได้ไปว่ายน้ำไปทำอะไรได้ได้หมดทุกอย่างและนะครับแพทย์ในไทยก็มีไม่ใช่เหรอครับเอ๊ะแล้วการที่จะออกไปยังไงก็อย่างที่บอกนะครับว่าคุณทักษิณเองนะครับวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยก็จะพ้นโทษแล้วแต่ก็ยังมีคดีนะครับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ประกันตัวอยู่ซึ่งแน่นอนตามเงื่อนไขก็คือว่าในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยห้ามออกราชนอกจากอาณาจักรอยู่แล้วนะครับซึ่งขออนุญาตศาลซึ่งแน่นอนครับว่าไม่แน่ใจนะครับว่าคุณทักษิณจะไปยังไงอะไรกันไปไงแต่ว่าวันนี้นะครับมีข้อมูลออกมาว่าศาลอาญาเนี่ยยกคำร้องไม่อนุญาตให้ทักษิณเดินทางไปดูไบรักษาตัวชี้อาการป่วยมีแพทย์ในประเทศไทยตรวจรักษาประจำอยู่แล้วการไปพบบุคคลสำคัญเป็นเรื่องส่วนตัวจำเลยไม่มีเหตุจำเป็น หลังดอดมายื่นนะครับคำร้องเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายทักษิณชินวัตรเนี่ยจำเลยในคดี ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ได้ยื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักรโดยศาลมีคำสั่งให้นัดไต่สวนคำร้องในวันที่สามสิบกรกฎาคมที่ผ่านมาและมีคำสั่งในวันเดียวกันนะครับวันนัดฟังคำสั่งโจทก์จำเลยนะครับทนายจำเลยมาศาลหลังจากศาลได้ไต่สวนพยานและมีคำสั่งในการไต่สวนสรุปได้ความว่าจำเลยได้อนุญาต ให้ปล่อยทัวร์ชั่วคราวระหว่างพิจารณาและห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรจำเลยมีความประสงค์เดินทางออกนอกราชอาณาจักรไปพำนักอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่าดูไบนะครับระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดเพื่อพบแพทย์ซึ่งเคยตรวจรักษาอาการป่วยของจำเลยซึ่ง เกี่ยวกับปอดอักเสบเรื้อรังระบบหายใจและหลอดเลือดนะครับหัวใจเอ็นนับไหล่นะครับขวาฉีกขาดและหมอนรองกระดูกทับ มองหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อม อ่าโทษทีครับและหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับในสถานพยานที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในวันที่สองนะครับและวันที่แปดสิงหาคมสองห้าเจ็ดโดยช่วงเวลาที่จำเลยพำนักอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับจำเลยยังมีนัดกับบุคคลสำคัญหลายคนเกี่ยวกับภารกิจส่วนตัวของจำเลยหลายเรื่องจำเลยจะเดินทางครับเข้ามาในราชอาณาจักรก่อนวันนัดตรวจพยานหลักฐานที่ศาลนัดไว้วันที่สิบเก้าสิงหาคมสองห้าเจ็ด เห็นว่าแม้จำเลยอ้างตนเองเป็นพยานเบิกความยืนยันถึงความจำเป็นที่ต้องเดินทางออกนอกราชอาณาจักรโดยมีเอกสารหลักฐานจากแพทย์สนับสนุนและนัด พบกับบุคคลสำคัญหลายคนโดยช่วงเวลาที่จำเลยไปพำนักที่ณประเทศสหรัฐ อาหรับเอมิเรตส์เป็นช่วงเวลาก่อนกำหนดนัดตรวจสอบพยานหลักฐานก็ตามแต่อาการป่วยของจำเลยเป็นโรคที่เกิดแก่บุคคลทั่วไปและแพทย์ในประเทศไทยตรวจรักษาเป็นประจำอยู่แล้ว การเดินทางไปพบกับบุคคลสำคัญของจำเลยเป็นเรื่องส่วนตัวของจำเลยจึงไม่มีพยานหลักฐานยืนยันชัดแจ้งถึงความจำเป็นดังกล่าวประกอบกับช่วงระยะเวลาที่เดินทางใกล้กับวันนัดตรวจพยานหลักฐานในชั้นนี้ ไม่สมควรอนุญาตให้จำเลยเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไทยยกคำร้องอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับว่าคุณทักษิณพยายามจะขอเดินทางนะครับออกไปนอกประเทศนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ศาลยกคำร้องนะครับไม่ไม่ให้แต่ก็หลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยทักษิณเขาไม่หนีหรอกเป็นไงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยนะครับยังไงก็นี่อยู่แล้วพ้นโทษอยู่แล้วจะไปหนีทำไมยังไงก็นี่ต้องบอกก่อนว่าอย่าลืมนะครับว่าวันที่ยี่สิบสองนี้ทักษิณนะครับพ้นโทษจากคดีนะครับที่อันเก่าที่ไม่ได้ติดคุกแม้แต่วันเดียวเนี่ยนะครับแต่คดีในมาตราหนึ่งหนึ่งสองทักษิณก็ต้องประกันตัวแล้วออกไปต่อสู้คดีอยู่ณตอนนี้และในมาในการประกันตัวนะครับในมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี้นะครับทักษิณก็มีเงื่อนไขว่าห้ามเดินทางนอกราชอาณาจักรเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงแม้กระทั่งวันที่ยี่สิบสองนี้นะครับจะพ้นโทษตรงนั้นแต่นะครับในการประกันตัวของนะครับกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเรื่องของคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็ยังอยู่และควบคุมนะครับก็อย่างที่บอกว่าศาลยกคำร้องไม่ให้ไปก็ต้องรอดูนะครับว่าเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่าเคลื่อนไหวอะไรแปลกหลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะครับในการแต่ว่าทักษิณเองอาจจะไปทำธุรกิจหรืออะไรก็ได้แต่การอ้างว่าจะไปหาหมอเนี่ยมันดูมีอะไรแปลกๆอยู่มีอะไรแปลงๆอยู่กับเรื่องของการอ้างเรื่องของไปพบแพทย์เอ๊ะมันยังไงกันแน่นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ